เอาละ นี่เรามาต้มปลานิล เครื่องเครื่องเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เราเทลงไปเลย นี่ เทลงไปเลย อืมพริกพริกเราก็จัดการ อืม ขลุดแล้ว เอาแค่พอหยาบหยาบ ขี้เกียจตำ ใช้ได้อยู่ พริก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  ใส่พริกเข้าไป เอาละ เดี๋ยวเนี่ยความเผ็ดอยู่ที่นี่ ความเผ็ดอยู่นี่ครับ ความเผ็ดอยู่นี่เลย เอาละ อืม ต่อไป นี่เลยมา ตู้ของเรา มีทุกอย่าง หานี่ชง ครับ อืม แล้วก็นอต้มยำ ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้เลย ใส่สักหน่อย เยอะขนาดนี้ใส่สักสองก้อน อืม ใส่เข้าไป สองก้อนเลย ไม่พอ เพิ่ม ปลาสามตัวเราต้อง ดีสักสักสองก็พอ ไม่พอเหรอ ไม่พอก็ เกลือ เกลือสัก นิดนึง แค่นี้แค่นี้ก่อน โอเค เสร็จแล้วก็ เก็บไว้ก่อน เอาละ มีมะขามเปียกไหม ขามเปียกสักนิดนึง โอ้โหมะขามเปียกมาจากบ้านนะเนี่ย ซึ่ง จะเข้าตู้เย็นแล้วมันจะแข็ง นี่ใส่ลงไป ใส่ลงไป นิดนึง นิดนึง เอาละพอ ขามเปียกเสร็จแล้ว เปียกเสร็จแล้ว นี่ไง แดงแป๊ดเลย โอเคเอาละ เดือดแล้ว เดือดแล้วนะจ๊ะ อันนี้จะใส่ปลาลงไป ปลา นี่ ใส่เป็นอย่างนี้เลย หนึ่งหัว สอง สาม สองหัวละ หนึ่งหาง สามหัว หัวที่สาม ป๊าบ ป๊าบใส่เข้าไป เรียบร้อยครับผม เอาละ ใส่ไปแล้ว เอ้ย นี่ก็ รอปลา สุกสักนิดนึง ผักขะแยงที่เราเตรียมไว้ หอมแน่นอนใส่ผักขะแยงด้วย หอมผักขะแยง ยามฟ้าแลงคำแลง นี่ นี่ไง ไม่ต้องคนมากเดียว ปลามันจะเละ อ่า โอเคโอเค รอให้มันเดือดนิดนึง เดี๋ยวปรุงรสเพิ่มเติม เก็บของก่อน โอ้ยลืมเดี๋ยวก่อนให้ปรุงรสอันนี้ เก็บก่อน เก็บห้องห้องเก็บ คลังของเรา นี่ดูห้องคลังของเรา มีทุกอย่าง อยู่คลังครับ ตู้เย็นเอาตู้เย็นเก่ามาใช้ รีไซมัน เอาละทีนี้เราก็มารอ เอาเก็บของก่อน เก็บของให้เรียบร้อย นี่อะไร ชีลาว อันนี้ไว้ใช้งานพรุ่งนี้ วันนี้ไม่ได้ใช้งาน เก็บไว้ก่อน เก็บของ นี้พริกสด เก็บของละ อืม เรียบร้อย นี่ก็เก็บไว้ตรงนี้ มันกำลังจะเดือดละ เรียบร้อยวันนี้ก็แค่นี้อืม การล้าง ผมก็เก็บไว้ใช้ได้ ต้มปลาของเราก็เดือดได้ที่แล้ว ทีนี้เราก็ใส่ผักนี้ลงไปเลย นี่ ผักกระแยงหอมผักกระแยง นี่ เอาละใส่ตรงนี้เลย โอ้มีมะเขือเทศด้วยลืมมะเขือเทศ ทีนี้ อืม เป็นยังไง เป็นยังไงครับ อืม สุกแล้ว หัวมาเลยครับ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟร้อนๆเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟร้อนๆโอ้ยไหนดูไหนดูเนื้อดินี่เนื้อ โอ้ยเนื้อ เนื้อ สุดยอดจริงๆเลยขอชิมหน่อยแล้วก็ชิมหน่อยสิ อือหือ ร้อนแรง